คุณสายวัด
สวัสดีครับอยู่ผมคุณสายวัดนะครับ วันนี้วันตรุษจีนวันที่ 11วันนี้ผมจะมาจุดประทัด เราไหว้รถกันเสร็จแล้ว เราไม่สามารถถ่ายต่อที่เราไหว้กันได้นะครับ
น้องคุณจะเริ่มจุดแล้วครับ มีโชคมีลาภเฮงๆนะครับ จุดแล้วครับ ติดแล้วครับ วิ่งแล้วครับ เอายืนตรงนี้แล้ว คุณสายวัดเริ่มจุดแล้วครับ เอาแล้วเรามาดูเลขกันนะครับ นี่เลขนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลขนะครับ เดี๋ยวติดตามเลขนะครับ เลขอะไรนะครับ เลขกระจุยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขนะครับ
เด็กห้ามจุดตามผมนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็จุดได้ เด็กน้อยๆ
เนี่ยดูเลขกันนะคะ ติดตามดูเลขได้เลขอะไรเอ่ย
ต้องอายุเกิน7 ปีเท่านั้นนะครับที่จะจุด
นี่ครับเลข
อะไรนะ โอ้ขาด
อะไรระเบิดเลยครับเลขอะไรเนี่ย
79
โอ้โห ออกไปแล้วครับ79ครับ
868นี่
868ครับ แม่มาช้าไปหน่อยนะนี่เด้อ79
868
ออกไปซะแล้วงวดที่แล้วมาช้าไปหน่อย
อย่าพูดครับ
อย่าพูดครับครับสิ
ครับ
นี่
พ่อเอาเขียงมา
อันนี้แม่ยานางเรานะคะนี่
บอกโตบอกมันด้วยเดี๋ยวกูไปด้วยลูกแป๊บนึง
ออกไปแล้ว79
เข้าไปกันตอนไหนอะเข้าไปกันตอนไหนล่ะ อ๋อ
กันเลยนะครับ ไก่ลมควัน ไก่อบ รับรองว่าอร่อย แต่พวกคุณไม่ได้กิน
อันนี้รอนะครับ รอลูกศิษย์ เดินไปเดินมาอยู่ลูกศิษย์รอ เมื่อไหร่จะได้
คุณก็เอาแก๊ปยิงดิคุณก็ยิงดิ คุณแก๊ปยิง
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วติด
โอ้ยังไม่ได้คุณแก๊ปยิงเลย
จัด3โม่ครับ คุณสายวัดจัดครับ
7:15แล้วคุณ
นะครับเดี๋ยว
ไอ้แฝดเมื่อกี้ดิ้นพอเขาจุดพลุมันดิ้นกันใหญ่เลยปัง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 ดิ้นกันเลย จุดบุหรี่ด้วย คุณสายวับจะไปยิงแล้วครับตรงนี้แล้วพอแล้วลูก นั่นแน่นั่นแน่อยากงัดมันอะ นั่นแหละอยากเล่นงัดมันจะเป็นอย่างนั้นแหละลูกมันก็จะพังอะดิ
งัดไปงัดมายิงใส่ไม่ดีเลย เอาแล้ว หมดเลย ดังไม่ดังเลย
ถ้าเขาไม่นั่นเองขึ้นไม่สูง
มันงัดมันไม่เลื่อนเอาไง